ช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เรื่องราวของกลุ่มโจรเรียกค่าไถ่ในแถบย่านจังหวัดลพบุรี หรือที่เรียกกันว่าชุมโจรโคกสำโรง ได้โด่งดังขึ้นมาอีกสองคดีก็คือ คดีที่มีคนร้ายจับตัวนายสัญญาติยสันติวงศ์อายุ สามสิบสาม ปี เสี่ยใหญ่เจ้าของโรงมันสำปะหลังตลาดกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา และจับตัวสองเด็กนักเรียนลูกเศรษฐี คือเด็กหญิงสุภาพดินแดงกับเด็กหญิงอำนวยตะยวนไปเรียกค่าไถ่ ซึ่งเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าโจรกลุ่มนี้ต้องเป็นโจรก๊กเดียวกัน คือกลุ่มของพวกโจรเรียกค่าไถ่จากย่านโคกสำโรงนั่นเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ค่ำคืนวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา พันตำรวจโทประภาส พานิชอัตรา รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี พันตำรวจตรีแสงชัยมุสิกเกต สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอชัยบาดาล พันตำรวจตรีชูศักดิ์โภชนาพันธ์ สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอพัฒนานิคม พร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกชูศักดิ์สุขประเสริฐ สารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอชัยบาดาล และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ร่วมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ได้เข้าล้อมกระท่อมกลางทุ่ง บริเวณหุบเขาซับหมี ตำบลวัดตะแบก กิ่งอำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ เจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวได้เข้าทำการจับกลุ่มตัวนายสมพงษ์แก้วเพียรอายุ สามสิบเอ็ด ปี บ้านเดิมอยู่ที่ตำบลดีหลัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีไว้ได้ พร้อมด้วยอาวุธปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกไม่มีทะเบียน นอกจากนั้นยังพบรถปิกอัพอิซูซุสีฟ้า หมายเลขทะเบียน รอลิงบอใบไม้ หนึ่งห้าสามสองสอง ซึ่งใช้เป็นพาหนะในการจับตัวเด็กนักเรียนทั้งสองไป หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายสมพงษ์มาทำการสอบสวน กระทั่งในเวลาต่อมานายสมพงษ์ได้ให้การรับสารภาพว่าได้ทำการจับกลุ่มตัวนายสัญญาเสี่ยลงมันและเด็กนักเรียนทั้งสองคนไปจริง โดยร่วมกับพรรคพวก ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจขอปิดชื่อไว้ก่อน พร้อมกันนั้นนายสมพงษ์ได้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าทางฝ่ายพวกเขาได้ตกลงติดต่อกับญาติเพื่อนำตัวเหยื่อไปแลกกับเงินค่าไถ่ที่บริเวณห่างจากตลาดวังม่วง สองกิโลเมตร ตำบลคำพราน อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี หลังจากได้รับแจ้งจากปากคำของนายสมพงษ์แล้ว เจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งจึงพร้อมด้วยพลตำรวจตรีลินพิษสัจพันธ์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรหนึ่ง และนายชาววัฒน์สุดลาภา ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้รุดไปล้อมบริเวณดังกล่าวไว้แล้ว พร้อมกันนั้นกำลังอีกส่วนหนึ่งที่นำโดยพันตำรวจตรีแสงชัยมุกสิเกต สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอชัยบาดาล ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ไปยังพื้นที่บริเวณห่างจากหุบเขากิ่งอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ จากนั้นจึงได้บุกเข้าทลายรังโจรเรียกค่าไถ่กลุ่มดังกล่าว พบตัวนายสัญญาติยสันติวงศ์เสี่ยใหญ่เจ้าของโรงมันถูกล่ามโซ่ที่ข้อเท้าผูกติดกับต้นกล้วยฝ่ายโจรได้เตลิดหนีไปเสียก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้ามาในสัญญานั้นพอเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครั้งแรกได้ร้องไห้โฮวอนขอชีวิตโดยเข้าใจผิดไปว่าตำรวจนั้นเป็นโจรกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แสดงตัวว่าเป็นตำรวจจากนั้นจึงได้ช่วยกันแก้เครื่องพันธนาการและนำตัวนายสัญญาออกมาได้ในขณะที่เจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งนั้นได้ไล่จับกลุ่มตัวนายทองแดงแก้วชาวนาอายุ ยี่สิบห้า ปีไว้ได้ในบริเวณบ้านที่เกิดเหตุ นายทองแดงปฏิเสธว่าตนไม่ได้เป็นพวกโจรแต่เป็นชาวไร่แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นไม่เชื่อจึงได้นำตัวมาสอบสวนต่อไป เวลาต่อมานางพิมพ์แก้วเพียรภรรยาของนายสมพงษ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับตัวได้ในตอนแรกนั้นได้นำความเข้าแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอเทพสถิตว่าถูกตำรวจที่บุกเข้าจับกุมสามีทำการเผากระท่อมของตนไปด้วยตำรวจจึงคุมตัวนางพิมพ์ไว้อีกคนในข้อหาร่วมมือกับโจรเรียกค่าไถ่เพราะสืบทราบมาแล้วว่านางพิมพ์นั้นเป็นคนส่งเสบียงอาหารให้กับฝ่ายโจรตลอดมา นายสัญญาเสียลงมันเผยว่าตนถูกจับตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนขณะกำลังสั่งการให้ลูกน้องทำงานที่ลานมันบ้านกลางดงซึ่งเป็นโรงงานของตนเอง จากนั้นกลุ่มคนร้ายจึงได้พาตนหลบหนีไปทางลำนารายณ์โดยรถของนายสัญญาเองและหลังจากนั้นคนร้ายได้นำตัวนายสัญญาลงจากรถที่เขตพื้นที่อำเภอชัยบาดาลก่อนจะให้ลูกน้องคนหนึ่งนำรถของนายสัญญาไปจอดทิ้งที่ตลาดแล้วนำตัวนายสัญญาขึ้นรถพวกโจรไปอีกทอดหนึ่งก่อนจะพานายสัญญาเดินเท้าโดยการผูกตาแล้วเดินไปตามทางรถไฟเดินอยู่ราวๆสามชั่วโมงเศษได้จึงนำตัวไปกักขังไว้ที่ถ้ำแห่งหนึ่งแล้วล่ามโซ่ไว้ที่ขาดังกล่าว จากนั้นจึงได้บังคับให้นายสัญญาเขียนจดหมายนัดญาติให้เอาเงินมาไถ่ตัวเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนบาทกระทั่งในวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมาเพิ่งบังคับให้เขียนจดหมายอีกฉบับรวมเวลาที่นายสัญญาถูกคุมตัวในเงื้อมมือโจรเป็นเวลาทั้งสิ้นถึงยี่สิบวันซึ่งหลังจากที่หลุดพ้นออกมาได้แล้วนั้นนายสัญญาเองยังมีอาการหวาดกลัวว่าโจรกลุ่มนี้จะตามมาฆ่าอีกจนเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างต้องช่วยกันปลอบใจ ทางด้านนายชวัฒน์สุดลาภาผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยพันตำรวจเอกชนะเมฆาวิภาคผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีพันตำรวจโทประภาสพานิชอัตราพันตำรวจโทวรลบสุกสิรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีพันตำรวจตรีชูศักดิ์โภชนพันธ์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอพัฒนานิคมพันตำรวจตรีทวินเจริญชัยสารวัตรสอบสวนพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสามสถานีคือพัฒนานิคมเมืองและวังม่วงประมาณห้าสิบนายได้แบ่งกำลังออกเป็นสามสายเขาปิดล้อมไร่ข้าวโพดที่บ้านริมคลองหมู่สี่ตำบลคำพรานอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นเขตติดต่อกับวังม่วงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีตั้งแต่เวลา สามนาฬิกาของค่ำคืนวันที่สิบสองต่อเช้าวันที่สิบสามกรกฎาคม ทั้งนี้เนื่องจากการรับสารภาพของนายสมพงษ์แก้วเพียรที่ถูกจับกุมได้เป็นคนแรกนั้นได้บอกไว้ว่าได้จับกุมตัวเด็กนักเรียนสาวสองคนไปกักขังไว้ที่กลางไร่ข้าวโพดในบริเวณดังกล่าว นอกจากนี้ก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้แบ่งสายกันเข้าล้อมไร่ข้าวโพดนี้ยังได้ทำการจับกุมตัวนายสาครมัทธิตะเต่าอายุสามสิบห้าปีอยู่หมู่ที่สี่ตำบลคำพลานอำเภอมวกเหล็กเอาไว้ได้ก่อนแล้วโดยนายสาครผู้นี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบมาว่าเป็นผู้ที่คอยส่งข้าวปลาอาหารให้กับกลุ่มโจรเรียกค่าไถ่และรวมทั้งส่งให้กับเด็กนักเรียนทั้งสองคนซึ่งนายสาครก็ได้รับสารภาพถึงแหล่งที่กักขังตัวเด็กจึงทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจยกกำลังเข้าช่วยเหลือดังกล่าว ปรากฏว่าที่กลางไร่ข้าวโพดนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บุกเข้าไปถึงพบว่ามีเต็นท์กางอยู่หลังหนึ่งมีคนร้ายสามคนคอยคุมเชิงเด็กนักเรียนสาวสองคนเอาไว้จ่าสิบตำรวจเทวาเขาหมอจ่าสิบตำรวจพยงยิ้มไพบูลย์และสิบตำรวจเอกสุพจน์สิบตำรวจเอกณรงค์และสิบตำรวจเอกมนัสได้พยายามคืบคลานเข้าไปให้ใกล้เต็นท์มากที่สุดเท่าที่จะมากได้โดยอาศัยความมืดเป็นเกราะกำบัง กระทั่งเวลาห้านาฬิกาเศษเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้คลานคืบเข้าไปใกล้เต็นท์มากแล้วคนร้ายที่อยู่ในเต็นท์ได้ไหวตัวขึ้นมายิงปืนใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมทั้งทิ้งตัวประกันเอาไว้ในเต็นท์เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงยิงตอบโต้ออกไปคนร้ายพยายามที่จะหนีแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจระดมยิงใส่คนร้ายจึงถูกคนร้ายเสียชีวิตคาที่หนึ่งคนส่วนคนร้ายอีกสองคนได้อาศัยไร่ข้าวโพดที่ทึบเป็นฉากกำบังหลบหนีไปได้ เด็กนักเรียนสาวสองคนซึ่งตกอยู่ในความหวาดกลัวเพราะเสียงปืนสนั่นลั่นไร่ข้าวโพดไปหมดนั้นต่างพากันนอนซบหน้ากับพื้นดินตลอดเวลากระทั่งเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปช่วยเหลือได้สำเร็จแล้วทั้งสองถึงก็โผผวาเข้าหาตำรวจร่ำไห้อย่างน่าเวทนา กระทั่งเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำตัวเด็กนักเรียนทั้งสองไปส่งให้กับพ่อแม่ที่บ้านวังม่วงตำบลคำพลานอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี เด็กนักเรียนทั้งสองคนนี้ถูกโจรจับไปเรียกค่าไถ่ขณะที่กำลังนั่งรถไปโรงเรียนเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ทั้งคู่ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเมื่อถูกโจรจับตัวไปเรียกค่าไถ่แล้วนั้นพวกโจรได้ให้ถอดเสื้อผ้าชุดนักเรียนออกแล้วหาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้ใหม่กลุ่มโจรได้พาเดินไปตามไร่ข้าวโพดค่ำไหนก็นอนที่นั่นบางครั้งพาเดินเป็นระยะทางกว่าสิบกิโลเมตรโดยที่พวกโจรไม่ได้ลวนลามหรือทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดเลยมีการจัดหาอาหารมาให้กินตลอดเวลาโดยมีนางไร้เมียของนายสาครเป็นผู้คอยส่งเสบียงอาหารให้นั่นเอง จากนั้นจึงได้มาพักอยู่ที่เต็นท์กลางไร่ข้าวโพดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าช่วยชีวิตรอดมาได้นี้เป็นเวลาสามคืนมาแล้ว สำหรับคนร้ายที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงตายนั้นทราบชื่อนายประเทืองเป็นกรรมกรรับจ้างอยู่ที่ตลาดวังม่วงตำบลคำพรานอำเภอมวกเหล็กถูกกระสุนปืนเข้าที่อกท้องและขาขวานอนตายโดยที่ในมือยังกำระเบิดอยู่แต่ยังไม่ได้ถอดสลักส่วนคนร้ายอีกสองคนที่หลบหนีไปได้นั้นกำลังตำรวจชุดพิชิตโจรเรียกค่าไถ่กลุ่มนี้ได้ออกตามไล่ล่าอย่างกระชั้นชิดแล้วคาดว่าจะต้องได้ตัวหรือไม่ก็จับตายอย่างแน่นอน ผู้สื่อข่าวรายงานต่อมาว่าภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยิงนายประเทืองโจรเรียกค่าไถ่ตายกลางไร่ข้าวโพดแล้วนั้นเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานายวิสิทธิ์สุวรรณการกับนายสุรพลอารีรัตน์อัยการผู้ช่วยจังหวัดสระบุรีได้เดินทางเข้าไปชันสูตรพลิกศพพร้อมด้วยนายประภาสวาสกุลนายอำเภอมวกเหล็กนายพยนต์รอดนิมิตอนามัยอำเภอและพันตำรวจโทวิทูลศิริภาครองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีรวมทั้งร้อยตำรวจเอกประวุฒิศิลปสุวรรณสารวัตรสถานีตำรวจภูธรอำเภอมวกเหล็ก เมื่อทำการชันสูตรพลิกศพเรียบร้อยแล้วก็ได้จัดการเผาศพนั้นที่กลางไร่ข้าวโพดนั่นเองในขณะเดียวกันนายสมบัติแสนทวีครูใหญ่โรงเรียนพัฒนานิคมซึ่งเด็กนักเรียนทั้งสองคนนั้นเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนก็ได้พานักเรียนประมาณเจ็ดสิบคนเดินทางมาแสดงความยินดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมทั้งได้มอบอาหารสิ่งของเครื่องใช้เล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกด้วย กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอเพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel